อันยอง สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะผมก็สำหรับวันนี้นะคะปอก็จะมาสร้างซุปเปอร์มาร์เก็ตต่อนะคะผมก็คือว่าตอนนี้เนี่ยเราก็เล่นมาจนเลเวล 6 แล้วนะคะทุกคนคือปอเนี่ยอยากจะมาตกแต่งร้านนะคะ ให้มันสวยขึ้นกว่านี้นะคะ โดยที่เราเนี่ยมีงบอยู่แค่ประมาณ 15,000 เท่านั้นนะคะ ก็ไม่รู้ว่าเราเนี่ยจะสามารถตกแต่งร้านเนี่ยให้มันสวยขึ้นได้หรือเปล่านะคะ แล้วก็มาเพิ่มผลให้ร้านเนี่ยมันขายของได้เยอะขึ้นนะคะ ก็ไปค่ะ ไปลุยกันเลยนะคะผมก็คือและนี่คือร้านที่ปอเคยมาแต่งทิ้งไว้นะคะ ก็อาจจะแบบว่าดูไม่เป็นระเบียบเท่าไหร่แต่ก็พอได้อยู่ใช่ไหม <laughs> ก็พอได้อยู่เนาะทุกคน ก็คือว่าเราเนี่ยจะมาตกแต่งร้านเพิ่มก็คือว่าให้มันดูเป็นสัดเป็นส่วนมากขึ้นนะคะ เอาละค่ะผมเราจะมาดูกันว่าร้านของเรายังขาดอะไรอยู่บ้างนะคะ ก็น่าจะไม่มีแล้วใช่ไหมคะ เราจะเริ่มจากอะไรดีนะทุกคน เราจะมาขยายนะคะ ให้มันมาอยู่ตรงนี้นะคะปึ๊บตรงนี้เลย เนี่ยเดี๋ยวสักครู่นะคะลูกค้า ฉันขอทำการ ตกแต่งร้านก่อนนะคะ พอดีว่าฉันจะมาทำร้านใหม่นะเพื่อนยาก เราก็จะมาแต่งกันแบบนี้เลยปึ๊บนะคะแล้วก็โอ้โห แต่คือเราเนี่ยของในร้านอะแบบค่อนข้างน้อยอะทุกคนใช่ป่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ เราต้องไปซื้อของเพิ่มค่ะ ถูกต้องนะคะ ใช่แล้วเพื่อนๆ เราเนี่ยจะต้องไปซื้อของเพิ่มนะคะ เพราะว่าร้านของเราคือแบบว่ามีของขายแบบน้อยมากๆเลยอะ <laughs> เพราะว่าร้านของเราเนี่ยคือแบบเพิ่งจะเปิดใช่ไหม ก็คือเพิ่งอยู่ในช่วงที่แบบว่าเริ่มสร้างตัวไง ก็ต้องใจเย็นๆนิดนึงนะคะ มาเน่เซเดี๋ยวนะ มาเน่มาเน่มาเน่ ก็คือทำการหมุนนะคะ แล้วก็ปักไปเลยอย่างงี้ เป็นไงทุกคน อู้บอกว่าร้านเนี่ยมันดูกว้างขึ้นมากๆเลยนะคะ ใช่ไหมใช่ไหม โอ้โห มีเคาน์เตอร์แบบว่าสวยๆเต็มเลยนะคะ จะบอกว่าเราเนี่ยเงินน้อยนะคะ คือแบบเงินเรามันน้อยมากๆเลยอะอ๋อ รู้แล้ว เดี๋ยวปอจะซื้อมะเขือเทศกลับไปนะคะ1อัน แล้วก็ ข้าวโพด1อันนะคะปึ๊บ หุยอาหารกระป๋อง อาหารกระป๋องก็มา ไหนดูสิหุยองุ่นโอ้ยได้เวลาของการช้อปปิ้งแล้ว เอ้า อันนี้คือซื้อไม่ได้เหรอ โอ้โห อันนี้คือแบบว่าต้องใช้เงินถึงหลักหมื่นเลยนะคะ แต่ว่าเราเนี่ยไม่มีเงินหรอกค่ะ โอ้ย คือแพงมาก ดูดิ แตงโม 22,000อ่ะ ทุกคน เราจะเอาเงินไหนมาซื้ออ่ะ ขนมปัง 24,000 วิ level up แล้วค่ะ แล้วก็ได้เงินเพิ่มมาอีก 2,500 นะคะ สวยยอด สวยยอดเลย อันนี้คือซื้อไม่ได้เหรอ อ๋อ คือบางอย่างคือเราก็สามารถเติมเงินซื้อได้นะคะ ใช่ปะอันนี้คือต้องปลดล็อกเวล 11 นะคะ ก็คือว่าเราเนี่ยจะต้องเล่นไปเรื่อยๆก่อนนะคะ ถึงจะซื้อพรุ่งนี้ได้นะคะ งั้นก็ไม่เป็นไรค่ะ ไหนขอดูของใช้หน่อยเลยเฮ้ย เล2,200 บาทซื้อเลยนี่ เราได้ขนมเลมาหนึ่งแผงนะคะ แล้วก็นี่คือของเล่น ซื้อซื้อซื้อ ว้าวเฮ้ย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 ก็คือว่าเราเนี่ยกำลังจะเอาของเล่นแล้วก็ของแปลกๆนะคะ เข้าร้านนะคะ แล้วก็นี่คือเนื้อโอ้โหซื้อซื้อซื้อ แล้วก็กล้วยเอ้ยเฮ้ยอาหารหมาโอ้ยอาหารหมาซื้อเลย เรียบร้อย ก็คือว่าวันนี้นะคะ เราได้มาแบบว่าหลายอย่างเลยนะคะ อันนี้คือเหมือนจะเป็นพวกของใช้เลยนะคะ ของใช้ก็คือต้องรอปลดล็อกเวล 26 เลยนะ โอ้โห อีกนานเลยสิ ใช่ไหม อีกตั้งนานแน่ แย่จุง แล้วก็นี่คือโซน VIP นะคะ คือเราต้องเติมเงินซื้อเหรอคะ ใช่ป่ะไหนอุ้ยมีของเซลล์ด้วยอะไหนไหนไหนขอดูของ อ๋อ ต้องเลเวล 10 นะคะ ปอเข้าใจแล้วค่ะ คือ ต้องแบบว่าค่อยๆเล่นอะต้องเก็บเวลไปด้วยนะคะทุกคน เอาละค่ะผม เฮ้ย อันนี้คืออะไรอะซื้อได้ปะอ๋อ ซื้อได้นี่หว่า มันคือ ไอ้ราวเก็บรถเข็นนะคะ แล้วก็ซื้อกล่องเก็บของนะคะ เอ้ยทุกคน เดี๋ยวปอจะซื้อกระถางต้นไม้ค่ะ ไปตกแต่งในร้านนะคะ เอาเป็นอันนี้แล้วกันนะคะ โหตั้ง500แน่ คือแบบแพงมากแม่ แล้วก็ อุ้ย มันคือต้นอะไรไม่รู้ว่ะ ไปแล้ว ซื้อแล้วซื้อแล้ว คืออยากได้ เฮ้ย นี่ไงที่ทาสี ว้าวซื้อเลยเอาไม่ใช่ อ๋ออันนี้มันคือไอ้นี่ค่ะ มันคือรางจอดรถนะคะ ทุกคน โอเคครับผม ไหน ทีนี้คือปอเนี่ยอยากจะซื้อไอ้นี่อ่ะไอ้พื้นน่ะ ทุกคนมีใครรู้บ้างว่าเราจะซื้อได้จากที่ไหนนะคะ อยากทาสีพื้นน่ะ เดี๋ยวนะก็คือมีชั้น2ด้วยนะคะ ไปแล้ววู้ฮู้ มีชั้น2ด้วย โอ้เฮ้ยติด โอ้อันนี้คือป้ายโฆษณานะคะเนี่ยเห็นไหม โอ้โหหรูหรามากเลย แล้วโอ้โห มีเสื้อผ้าขายด้วย แล้วก็มีโครงไดโนเสาร์ด้วยนะคะเนี่ย โอ้โห มีแบบอุปกรณ์ดนตรีด้วยนะคะ แต่คือเราเนี่ยยังเวลน้อยอยู่เลยอ่ะ อันนี้คือต้องการเวล51เลยนะทุกคน เฮ้ยเหมือนปอจะเจอแล้วนี่ไง เดี๋ยวปอจะทาสีพื้นนะคะเป็นสีชมพูไปเลยเอาไปเยอะๆเลยเอาไปเยอะๆเลยนี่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 เอาไปสักประมาณสัก50อันไปปึ๊บเรียบร้อยเราได้พื้นสีชมพูมาแล้วนะคะเพื่อนๆฮ่าฮ่าฮ่าเฮ้ยปอว่าไม่น่าพอว่ะทุกคน เราว่านะขอซื้อเพิ่มอีกสัก50แล้วกันนะเพื่อน ซื้อไปเลยซื้อไปเลยโอเคได้เวลากลับไปตกแต่งที่ร้านแล้วนะคะวู้ฮู้ โอเคได้เวลากลับร้านแล้วไปเลยแล้วก็กลับมาที่ร้านแล้วนะคะเฮ้ยเพื่อนวันนี้ฉันอะได้ของกลับมาเต็มเลยอะโอ้โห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  เราจะมาขยายร้านของเรากันนะคะวันนี้มา เราจะเริ่มจากอะไรดีวะอ๋อ ใช่แล้วเราจะมาเริ่มจากการทาสีพื้นก่อนเลย มานี่นี่นี่เราจะอ๋อก็คือมันต้องทิ้งเลยค่ะทุกคนเห็นไหมโอเค ทิ้ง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 ให้หมดเลยก็คือเราเนี่ยต้องโละอันเก่าออกก่อนนะคะ โละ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 ให้หมดเลย ก็อาจจะใช้เวลานานนิดนึงนะคะทุกคนโละครับโละครับ โละพื้นนะคะเอาล่ะค่ะคือเราก็ได้ทำการนะคะโละพื้นออกหมดแล้วนะคะ เราจะมาทำการนะคะ ปูพื้นสีชมพูกันนะคะนี่เลยอุ้ย สีโคตรน่ารักเลยอะทุกคนดูดิโอ้ยคือแบบน่ารักมากก็คือเราจะต้องค่อยๆปูไปนะคะช้าแต่ว่าชัวร์นะคะเพราะว่ามันปูทีละอันเลยนะทุกคน <laughs> คือแบบปูทีละอันเลยอะแต่ว่าไม่เป็นไรค่ะวันนี้นะคะปอไม่รีบค่ะโอเคก็คือค่อยๆปูไปนะคะแล้วก็รู้สึกว่ามันจะไม่พอค่ะสงสัยต้องไปซื้อเพิ่มนะคะเพราะว่ามันใช้แบบมันใช้เยอะมากๆเลยอะคือแบบเกินร้อยอะนะคะ เอ้ยหมดแล้ว50อันปอใช้หมดแล้วค่ะทุกคนคือแบบมันหมดไวมากๆเลยอะโอ้ my god โอเคครับถ้างั้นนะคะปอขอมาตกแต่งอย่างอื่นเพิ่มก่อนแล้วกันนะคะปอซื้อต้นไม้มาเนาะก็เอาไว้ตรงแถวๆนี้แล้วกันนะคะ ปึ๊บ เอาวางไม่ได้หรอ ทำไมอ่ะทำไมวางไม่ได้ล่ะคะงั้นปอจะเอาไว้ตรงนี้แล้วกันนะคะปึ๊บ ประมาณนี้เลยนะคะแล้วก็นี่เลยค่ะเป็นในโซนของผักนะคะเห็นปะ โอ้ นี่มันผักแครอทนี่นะ อุ้ย unlock อะไรก็ไม่รู้ costume หรอ ว้าว แล้วเราก็จะมาเอา อันนี้เลยครับผมนี่เลยกล้วยนะคะ โอ้ย โอ้โห คือแบบปลดล็อกเต็มเลยค่ะ แล้วก็อันนี้เลยครับผมมันคืออุ้ยของเล่นเหรอ เอาไว้ก่อนแล้วกันนะคะ แล้วก็อุ้ยอาหารหมาก็มา นี่เลยแอปเปิลเขียวอุ้ยดูสิคะ ดูสิคะลูกค้าเต็มเลยจ้า เห็นไหม โอ้ บอกเลยว่าวันนี้นะคะ ร้านของเราเนี่ยจะต้องมียอดขายนะคะ ประมาณแบบทะลุ100 ล้านอะทุกคน <laughs> ทะลุ100 ล้านเลยเหรอ เวอร์มาก นี่แล้วก็วางนะคะ นี่เลยค่ะผมวางเลนะคะ นี่เลยเปิมปึ๊บโอ้ อะไรอะ costume แล้วเหรอ นี่แล้วก็เราจะวาง เฮ้ยมะเขือเทศ นี่เลยเอาแล้วก็วาง อันนี้ด้วยนะคะ น้องคือนมนะคะ เอ้ยนมเหรอเพราะว่านมอะเยอะแล้วค่ะทุกคนใช่ปะนี่เลย วางเนื้อนะคะปึ๊บเอาหุย unlock skin หมาป่าด้วย สุดยอด โอเคครับ ทุกคนเดี๋ยวปอจะช่วยเขาเติมของแล้วกันนะ คือพนักงานเหมือนแบบว่าเหมือนทำงานไม่ทันน่ะ พนักงานไหวปะคะเนี่ยทำงานไม่ทันเหรอคะฮัลโหล โอเคครับผมแล้วก็นี่คือโซนขายของกินเนาะแล้วก็ด้านหน้าเนี่ยเราจะขายของเล่นค่ะ เพื่อเรียกลูกค้านะคะแล้วก็ เอ้ยอันนี้มันคืออาหารหมาใช่ไหมอาหารหมาเราจะเอาไว้แถวแถวแถวนี้แล้วกันนะคะ ทุกคนนี่เลยประมาณนี้นะคะ เพราะว่าเผื่อบ้านใครเลี้ยงหมาไงใช่ไหม เอ้ย skin นี้โคตรสวยเลยอะ โอ้โหเฮ้ย ทุกคนมี quest เสร็จว่ะ ขอรับ quest ก่อนแล้วกันนะคะว้าวเราได้ quest มาเต็มเลย รู้เรื่องนะคะ อันนี้คือเป็นโซนของอาหารหมาเนาะแล้วก็นี่เลยครับผม เครื่องดื่มนะคะ เป็นแบบว่าเหมือนจะเป็นพวก เป๊ปซี่แล้วก็โค้กเนาะไหน เดี๋ยวช่วยเติมของมานี่ นี่ ก็คือมีความแบบเป็นคนดีนิดนึงนะคะ คือช่วยพนักงานเติมของเนาะแล้วก็อันนี้คือเราเนี่ยมีของซ้ำนะคะอยู่หลายอันเลยนะคะ ทุกคนก็คือจะมีมะเขือเทศซ้ำนะคะ แต่ว่าก็ไม่เป็นไรค่ะ โอ้ยดูดิลูกค้ามาใหม่เต็มเลยทุกคน สุดยอดไปเลยลูกค้าคะค่อยๆเลือกนะคะ เดี๋ยวปอจะเอา อ๋อคือเขาหาน้ำไม่เจอหรอเขาต้องการน้ำเหรอคะเนี่ยอ๋อใช่ ร้านเราขาดน้ำเปล่า วาย ทุกคนลูกค้าบอกว่าฉันต้องการน้ำเปล่านะเพื่อน โอ้ โอเค ตอนนี้ปอเริ่มเข้าใจแล้วค่ะ คือเราเนี่ยต้องไปซื้อน้ำเปล่ามาขายนะคะไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วทุกคน คือร้านฉันขาดน้ำเปล่าได้ไงเนี่ย สุดยอดไปเลย แล้วก็เราเนี่ยจะเพิ่มเคาน์เตอร์คิดเงินนะคะ นี่เลย ทำการหมุนนะคะ โอเค ประมาณนี้เนาะ เป็นสามเหลี่ยมค่ะ โอ้ยทุกคนแย่แล้วค่ะ เดี๋ยวปอเนี่ยต้องรีบไปซื้อน้ำเปล่ามาขายนะคะ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ น้ำเปล่าน้ำเปล่า โอ้นี่ไงน้ำเปล่า โอ้ถึงว่าลูกค้าบอกว่า ร้านคุณเนี่ยไม่มีน้ำเปล่าขายหรอคะใช่ไหมโหรู้สึกแย่เลยอะมาค่ะ น้ำเปล่ามาแล้วค่ะ โอเคปึ๊บนี่แล้วก็วางขายเลยนะคะมาก็หวังว่าลูกค้าจะพึงพอใจกันนะคะเพราะว่าน้ำเปล่ามาขายแล้วค่ะลูกค้าคือพึงพอใจแล้วนะคะ เราจะมาเปลี่ยนแปลงตรงนี้นิดนึงนะคะ ก็คือทำการหมุนนะคะหมุนตรงนี้เลย ประมาณนี้นะคะก็ วางแล้วก็เพิ่มเลเข้าไปนะคะนี่เป็นยังไงล่ะครับแล้วก่อนนะปอจะย้ายเป๊ปซี่มาตรงนี้นะคะ ตรงนี้เลย ปึ๊บแล้วก็เพิ่มนมเข้าไปครับนี่เห็นไหมก็คือร้านปอเนี่ยขายนมโคตรเยอะเลย <laughs> ขายนมโคตรเยอะเดี๋ยวนะปอขอย้ายอันนี้ด้วยค่ะปอว่าปอจะเพิ่มกระถางต้นไม้นะคะเอาไว้ตรงนี้แล้วกันเนาะ เป็นสีสันนะคะปึ๊บนี่เป็นไงสวยขึ้นไหมคะไม่สวยเลยค่ะ <laughs> ไม่ได้ดูดีขึ้นเลยใช่ไหมโอ้ยตอนนี้ก็คือแบบว่า ร้านเราแบบดูดีขึ้นมาในระดับหนึ่งเลยนะคะแล้วก็ไปค่ะเราจะไปซื้อ พื้นเพิ่มนะคะเพราะว่าเราได้เงินมาพอสมควรแล้วเนาะไป ได้เวลากลับมาซื้อพื้นเพิ่มแล้วครับวันนี้เนี่ยเราต้องปูพื้นให้เสร็จนะคะทุกคนเราจะมาปูแบบว่าเป็นหย่อมๆไม่ได้นะคะมันน่าเกลียดเกินไปนะคะปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอเค อุ้ย คือแบบคือหมดตูดอะตอนนี้คือปอเหลือเงินอยู่แค่340 บาทนะคะทุกคน บอกเลยว่าต้องลงทุนอะ มันคือการลงทุนที่คุ้มค่านะคะใช่ป่ะก็ได้อยู่นะมา เรามาทำพื้นกันต่อนะคะนี่เลยปูปูปูไปเลยนะคะ แบบต่อเนื่องนะคะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเอาจริงป่ะเพราะว่าไม่น่าพอเพราะว่ามันใช้แบบมันใช้เยอะมากนะคะ เนี่ยทุกคนจะเสร็จแล้วปึ๊บปึ๊บปึ๊บอุ๊ยอย่าบอกนะว่าเสร็จแล้วว่าเฮ้ยจ้านี่คือเราปูพื้นเสร็จแล้วถามจริง โอ้และตอนนี้นะคะ ร้านของเราก็กลายเป็นสีชมพูเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะแต่ว่าเราเนี่ยจะต้องเล่นไปเพื่อเก็บเลเวลนะคะถึงจะแบบว่าปลดล็อกซื้อของอื่นๆนะคะโอ้โหก็ต้องใช้เวลานิดนึงนะคะเพื่อนๆค่ะจะพยายามซื้อของเข้าร้านให้มันได้มากที่สุดนะคะก็สำหรับวันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ปอด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ปอด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายค่ะ เจอกันนะครับบ๊ายบาย นี่ ร้านของเขาเองนะเพื่อนเป็นไงสวยปะ โอเค เจอกันนะครับดูคลิปปอจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ปอด้วยนะคะทุกคน